หาอะไรกันนะคะเนี่ย
นี่ ไก่นี่
อันนี้มันต้นหญ้า
เนี่ยเขาเรียกไก่เคยเล่นเปล่าตีไก่เนี่ย ตอนเด็กๆนี่ แล้วเดี๋ยวเอามาตีกันอู้นี่เยอะเลยว่ะ
นี่ของคุณแม่ อันใหญ่มากเลย
นี่
อืม
วันมาสู้กัน นี่
เอาอันนี้มา
มา ได้แล้ว
นี่
ตีไก่
เป็นอะไรก็ไก่นักหนา
คิดถึงไงตอนเด็กๆ ไม่มีอะไรเล่นอ่ะ ไม่มีโซเชียลอ่ะ
อันนี้คือของเล่นเมื่อก่อนเลยเหรอคะ
ใช่
ของเด็กไงของเด็กบ้านนอก
สมัยก่อนไม่มีโซเชียลเล่นหรอก
มา มาเลย
คุณนี่ไอ้โต้ง
ไอโต้งโอ้โห อันนี้อันใหญ่มาก
นี่เสร็จแล้ว
ถ้าเจออันนี้ของคุณแม่
อืม
หักแล้วมั้งอะมันใหญ่มาก
มาวันมา
นี่ คุณเจอไอ้โต้งกับฉันซะก่อน
คอหักไอ้โต้งก็คอหัก
เจอไก่แจ้ฉันไงโอ้ยของคุณนั้นใหญ่อ่ะ
ของของประวันอันใหญ่
ไอ้โต้ง
อันนี้ไอ้โต้งเหรอ
นี่ไอ้โต้งอยู่นี่
เจอไอ้แจ้หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งแล้ว
ไอ้ต้องขาด
ของคุณแม่เป็นไก่แจ้เหรอ
เสร็จกูละมึง
หนึ่งสอง
เฮ้ย เอ้ยขาด
สองคุณแม่
เฮ้ยเหนียวเหนียวเลยโหลบลึกก็กึ๋ยบลึกก็กึ๋ย
ไม่มีฝ่ามือเลย
เครื่องอ่า
เอาละเอาละเอาละ
สามจุดแล้วคุณแม่ทำไมตัวนี้อันนี้
เอ้ยทำไมวะ
อื้อหือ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 อื้อ
อืม งู
ไหวไหมเนี่ย
หือ
เล่นกันเป็นเด็กเลยเนี่ย
ไอ้แกนวันเดย์มึงไปไหนมา
ไม่ไหวมาเด็
น้าไก่สวัสดีค่ะ
เออ
มึงไปไหนมา
แพะลงน้ำ
ไอ้แกนมึงมึงมึงตีกูหน่อยกูตีไม่ขาดหรอก
อื้อหือ อื้อหือไอ้แก่นมึงเจอกู
อืม โอ้โหมันแค่ใหญ่อะเนี่ย
คุณแม่อันนี้มัน สี่ศูนย์แล้ว
เดี๋ยวผมบอลอาบน้ำก่อน
แม่ ของคุณแม่อันนี้มันหัวใหญ่
เออมันทนมาก
อ่ะ
มันทนมาก
ระวังระวัง
เอาระวังระวังบาด บาดปะน่ะ ไม่อะมึงนี่เป็นด้านนะ โอ้โหไอ้กันกูเจอไอ้ตองแล้วไอ้กันมึงมาช่วยกูหน่อย
เดี๋ยวดูดิ อันนี้ใหญ่มากไหนของคุณแม่อะ
ไอ้กันไอ้โต้งไอ้โต้ง
ร้อนโอ้ขาดเลยเนี่ยไม่ค่อยไหวเลยเนี่ยโหจับแล้วหมิ่นใช่นะ จับแล้วโมผิดอะ
เอ้
เออ
ผิดอะ
ยเจอไอ้โต้งหัวขาดไปเลย
เอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
มา พี่ชนะพี่ต้องตีแกนก่อน
เอาตีอ่า
โอ้โห
เออ
โอ้
หมดเลย
คุณแม่
ใหญ่ๆถ่ายไปเลยอ่ะ
เจอไอ้โตง
เรียบร้อยงานนี้เรียบร้อยตรงเหรอไอ้โอ้ยผิดทำไมวะผิดผิด
มาแล้วมาแล้ว
ตามมาเห็นต้องใส่แว่น ไอ้ตรงขาดไปแล้ว หมดหมดอย่างเงี้ยหมด
ตี ตีเขาตีเขาคอขาดอีก
เดี๋ยวกูดูไอ้ตู้ก่อน กูไม่ยอมหรอก
วันได้สามแล้ว
หมด เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นหมด
อ้าวสี่ค่ะอีกอันเดียวจะเท่าแล้ว
อือหือผิดอ่ะ
ชนะ
เท่าแล้วห้าแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไอ้ต้องชนะ
คุณแม่ เจอไอ้โต้งประวัน
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย
โอ้โหอันเบลอเลย
เอาหายไปไหนหายไปไหนอ่ะ
ไหนอะแม่
ตาย ตาย
ไม่ตายหลุดมือ
อะเหรอ ไหนอะ
หายป่ะ
เอา
อ้าว ไปแล้ว
หายไปเลยอ่ะ
ห้าเท่าแล้วนะ
อะไรวะ
คุณแม่โกงเขา
ไม่
ขี้โกง
เจอไอ้โต้งสรุปใครโกงใคร
ไอ้ไอ้ตกเราชนะเรา
เราชนะเหรอแม่
เราชนะ
นี่จ้ะนี่จ้ะ
แต่ว่าของเมื่อวานเขา
ฮ่า
นี่จ้ะ ตัวชนะคือไอ้โต้ง ว้าว